เอาอ่อนๆไปกินสิบ่ขมอันนั้นเนาะจ้ะเขาจะมีรสขมจักหน่อย อันนี้จะเป็นผักคาดามีนจ้ะผักคาดามีนนี่ก็กินได้เด้อจ้ะนี่ เนี่ย สวัสดีจ้าพี่น้อง FC สุขุสุขคนมื้อนี้พาพี่น้อง FC ออกมาเลาะทุ่งหาเก็บผักป่าเนาะจ้ะเก็บผักป่าหน้าหนาวจ้ะพี่น้องลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิมีผักป่าหยังให้เฮาเก็บช่วงฤดูหนาวเนาะจ้ะนี่สิเก็บตามคลองน้ำไปนี่นะพี่น้อง จะเก็บเอาอัน ยอดอ่อนๆเนาะจ้ะ นี่ยอดอ่อนๆผักกาดอันนี้กินได้ทั้งสดทั้งสุกเด้อจ้ะ รสชาติเขาจะกรอบกรอบออก กรอบหวานๆจักหน้อยนะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้า ก้านแก่ๆนี่เขาสิเหนียวเด้อจ้ะนี่เขาต้องเอายอดอ่อนๆยอดอ่อนๆจังซี่นะจ้ะ อันนี้ก็จะ ผักหูแมวจ้ะนี่ ผักหูแมวนี่ก็จะกรอบๆมันๆจ้ะ เอาไปอันแกงอ่อมหรือกินสดก็ได้เด้อจ้ะถ้ากินสดนี่ก็กินยอดอ่อนๆของเขานะจ้ะ หูแมว อันนี้ผักหูแมวจ้ะนี่ผักหูแมวนี่จะกรอบๆเด้อจ้ะนี่ กรอบๆมันๆ เขากินสดก็ได้กินสุกก็ได้ผักอันนี้จ้ะ ผักหูแมวนี่ ดอกเขาจะสีเหลืองๆ เด้อจ้ะ ดอกเขาจะงามงาม สีเหลืองงาม นี่ เราจะเอาอันยอดอ่อนๆ นะจ๊ะ เอาไปลวกกินกับส้มตำจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ผักกาดน้ำ ผักกาดน้ำนี่ ดอกเขาจะสีเหลืองๆ ล่ะจ้ะ ดอกผักกาดอันนี้เนาะ เนี่ย เขาจะกรอบๆ คล้ายๆ ผักกวางตุ้งนะจ๊ะ นี่เอายอดอ่อนๆ ไปลวกจ้ะ อันนี้จะเป็นผักคาดามีนจ้ะ ผักคาดามีนนี่ก็กินได้เด้อจ้ะนี่ เนี่ย โอ้ย กองามเลย เอายอดไปลวกจ้ะ นี่ คาดามีน โอ้ย นี่งามเลยพี่น้องนี่ หน้าฮ้อนเนาะจ้ะนี่ เขาสิเป็นยอดจังซี่ล่ะจ้ะนี่ ยอดอ้วนๆ ยาวๆ แบบยาวๆ นะจ้ะ แต่ว่าหน้าหนาวนี่ใบเขาสิบ่ยาวเนาะนี่ ผักกาดอันนี้ บางหม่องนี่ อุ้ย งามอีหลีเด้พี่น้องนี่ เนี่ยกรอบ กรอบหวานแซ่บจ้ะนี่ จะหวานนิดๆ นะจ๊ะ กรอบๆ มันนะพี่น้องนี่นะ กินสด กินกับส้มตำ กับป่นจ้ะ กับลาบ กับซุปหน่อไม้ได้หมดอะจ้ะ อยู่เมืองนอกก็บ่อึดผักอึดเห็ดเก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดนี่มีให้เก็บตลอดปีเลยล่ะจ้ะ จะเป็นอัน เห็ดหน้าหนาวหน้าร้อนนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาอยู่ใหม่ๆก็บ่รู้เด้พี่น้องว่าอยู่เมืองนอกนี่มีเห็ดให้เก็บกินตลอดปีนะ มีผักป่านะจ๊ะ มารู้จักนี่ก็ช่วงมาเฮ็ด YouTube นี่แหละจ้ะเนาะป้ายุก็ได้เข้าไปศึกษาหลายๆช่องเนาะจ้ะแล้วก็ ศึกษาอัน ในอัน Google นำนะจ้ะเนาะเรื่องผักป่าเรื่องเห็ดเนาะจ้ะ ถึงได้มาเก็บกินเนี่ยแต่ว่าก่อนสิเก็บกินก็ศึกษาดีๆก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ผักป่าเห็ดจังซี้มันก็จะมีแบบ คล้ายๆกันเนาะจ้ะ คันเฮาบ่มั่นใจก็อย่าเก็บกินนะจ้ะมันจะเสี่ยงเนาะ บางคนก็แพ้ได้จังซี้นะจ้ะท้องเสียท้องหยังมันอันตรายเนาะจ้ะเนาะ ป๊าดผักฟันสิงโตเบิ่งผักฟันสิงโตแหมมันมางามแต่ก่อนนี่ โอ้ยว่าสิเอาเสียมมานำ โอ้ยบ่ได้ซ้ำ ฟันสิงโตนี่ แบบที่ว่ามีสรรพคุณมากมายเลยล่ะจ้ะเนี่ย นี่ ขาวๆ เอาอ่อนๆไปกินสิบ่ขมอันนั้นเนาะจ้ะเขาจะมีรสขมจักหน่อย แต่ถ้าเราเอายอดอ่อนๆเนาะจ้ะไปกินนี่ ก็คือเขาสิบ่ขมเนาะจ้ะ ป๊าดหม้องนี้แหมพี่น้อง มีคนเอาอัน เมล็ดมาหว่านไว้ ก็สิแบบต้นเก่าเขานะจ้ะต้นที่เขาออกดอกออกเมล็ดแล้วก็สิร่วงลงหม้องนี้เนาะแล้วก็ จะขึ้นมาใหม่จั่งซี้นะจ้ะ มาเก็บผักป่าหม้องนี้บ่เคยผิดหวังจักเที่ยพี่น้อง มายามใดได้ยามนั้นจ้ะ เก็บบ่หวาดบ่ไหวแต่ว่าถ้าหน้าร้อนเนาะเขาออกดอกเร็วเร็ว ออกดอกแล้วเขาก็แก่แหมจ้ะเนาะเก็บบ่ทันกินบ่ทันซ้ำพู้นล่ะจ้ะ หน้าร้อนนะ ผักอันนี้เขาทนหนาวเด้อจ้ะเด้อนี่ เนี่ยรากเขานี่คือผักฟันสิงโตล่ะจ้ะเนาะ เนี่ยเขาตัดจั่งซี้เขาก็บ่ตายเดะ เขาก็สิแทงขึ้นมาใหม่แหมคือผักฟันสิงโตนั่นแหละจ้ะเนาะ นี่ผักอันนี้ โอ้ย ขึ้นดอกแล้วก็มีงามๆ ก็มีจ้ะพี่น้อง เป็นเบี้ยอยู่ก็มี ขึ้นอยู่ข้างอันสวนสตรอเบอรี่เขาเจ้า สตรอเบอรี่เขาเจ้าก็งามๆ เนาะ พุ้นละอันสตรอเบอรี่นี่ก็จะออกชุนแล้วจ้ะ ช่วงเดือนเมษา พฤษภาจ้ะเนาะ เขาสิเริ่มออกดอก ไป พอแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สิเข้าบ้านแล้ว พู้นจักรยานจอดไว้พุ้นเนาะจ้ะ อันนี้ผักแช่น้ำเกลือไว้เด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวสิล้างสักสองสามน้ำก่อนสินำไปลวกนะจ๊ะ ผักฟันสิงโต ผักกาดหนามนะจ๊ะ ผักคาลามีน อันนี้ผักกาดน้อย ผักกาดหวานจ้ะนี่ ผักกาดป่าทั้งนั้นแหละจ้ะเนาะ เดี๋ยวแช่น้ำเกลือไว้สักพักก่อนแล้วก็สิล้างจ้ะ ตำส้มตำกินกับลวกผักที่เก็บมาจ้ะพี่น้อง ตำหัวโคลาบีเด้อจ้านี่ นี่ขาวๆ เนี่ย อันนี้แครอทจ้ะ ตำผสมกัน ผักกะแช่น้ำเกลือไว้อยู่เนาะจ้ะ ล้างอันผักป่าเฮาเก็บมาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องมาล้าง แล้วก็แช่น้ำไว้เนาะจ้ะ แช่น้ำเกลือ เดี๋ยวจะไปล้างอีกจักสองสามน้ำพุ้นล่ะจ้ะ จั่งค่อยสินำมาลวก อันนี้น้ำขามจ้ะ ใส่มาเลย น้ำขาม ผงนัวจ้ะ ส้มตำกุ้งสุกจ้า เป็นจั่งใดคะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า บ่ได้กินให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ผักเอามาลวกแล้วจะออกกรอบๆ หวานๆ จ้า ผักป่าเนาะจ้า ผักฟันสิงโตนี่ก็บ่ขมเลยนะจ้า เพราะว่าเอายอดอ่อนๆ เนาะ แซ่บแฮงจ้า เข้ากันคักเลย ผักลวกกับส้มตำ ผักป่าลวก ผักกาดป่าเฮามาลวกเนาะจ้ะนี่ อ่อนๆ เอามาลวก รสชาติเขาจะออกกรอบๆ หวานๆ เด้อจ้ะเด้อ ทุกผักเลยเด้อจ้ะนี่ อุ้ย แซ่บจ้ะ ลวกผักป่ากินกับอันส้มตำ ผักป่าเก็บมานี่ อันลวกกินนี่แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เขาจะออกกรอบหวานเนาะจ้ะ กินได้สู่ผักเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่และน้องแล้วค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อจ้าเด้อ ป้ายุขอให้พี่น้องเอฟซีจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ เจอกันคลิปหน้าจ้า